คุณตานะฮะชื่อนายแย้มน้องช่างของ เป็น ลูก นายพรมช่างทอง นะที่ผมรู้มาเพราะว่า ลุงแย้มในชื่อจริงชื่อลุงแย้มแต่เราเรียกลุงแฮมติดปากนะ ครับเพราะว่าลุง แย้มนี่ที่แรกอยู่ กับเมียสองคนตายาย เนาะเพราะว่าอยู่บ้านนี่ พื้นบ้านนี่แย่เลยนะทุกสิ่งทุกอย่างแย่หมดอะไรหมดแล้วก็คอยอยู่กับหลานไม่ใช่หลานในไส้นะ นี่หลานเป็น หลาน นอกคือว่าไม่ใช่พี่น้องกัน นักเพราะว่าลูกหลานเขาก็มีอยู่แต่ก็ไม่ได้เคยมาดูแลเพราะว่าพอแฟนเขาตายเขาก็อยู่คนเดียว เหงา ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเด็กนะ จะเข้ามาในจุดนี้ เนาะก็ถือว่าเด็ก ตั้งใจทำกิจกรรมกันทุกคนเลย เพื่อน้องชื่อเสียงโรงเรียนแล้วก็ ช่วยเหลือมีจิตใจอาสาช่วยเหลือ ลุงแย้มเป็นอย่างสูงเลยเด็ก ลุงแย้มนี่ก็อยู่นี่มา70 กว่าปีละ เราอยู่บ้านหลังนี้มา70 กว่าปีแล้วก็ถือว่า อยู่ ในครอบครัวสองตายาย แต่นี่มีหลานพอเอายายตายปุ๊บ หลานก็เข้ามาดูแลเนาะพ่อตาก็แย่แล้วก็พื้นบ้านพื้นอะไรก็แย่ไปหมดเลยทีนี้ก็ ตอนนี้ก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้นะทีนี้ทาง นายมาเอี่ยมกู้นี่ก็ ช่วยเหลือคอยเอาข้าวมาให้บ้างอะไรบ้างเนาะเพื่อที่จะพยุงกันอยู่กันอย่าง อนาถาเหมือนกัน เขาเองก็ไม่มีอะไรเนาะ หลังนี้นะก็คือ ให้ ก็คุยกับนายกแล้วก็ให้นายกเขียนแบบเนาะเขียนแบบอบต.เขียนแบบออกมาแล้วก็ทำตามแบบ เนาะแล้วก็สั่งงบประมาณประมาณ 60,000แต่แล้วดูแล้วอบต.ก็มาวันนี้บอกคงไม่ถึงนะกำนันเพราะว่า 60,000 อ่ะคงจะ 50,000 กว่าๆเนาะงบประมาณ ถ้ากำนันทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่า มันไวไปแล้วมันไวเพราะเด็กช่วยกันเยอะนะจุดนี้ก็อยากจะทำให้เสร็จแล้วก็ทาสีเสร็จเพราะงบประมาณไม่มีทาสีที่ว่าช่างอบต.เขา โทรสีมาหรือว่าเขียนแบบมาไม่มี สีแล้วก็เบื้อง ว่าไม่มีเป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็ประตูเข้าอยู่นู่นนะฮะ และนี้ส่วนนี้ก็เป็น ห้อง โถงนะฮะแล้วก็ห้องนอนด้วย สภาพห้องนอนด้วยเพื่อที่จะเนาะให้ลุงแฮม อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็มี ประตูเข้านะฮะ จุดนี้แล้วก็หน้าต่างจุดนี้แล้วก็จุดนี้เพราะว่าช่างบอกงบประมาณน้อยเนาะก็เลยใส่ให้2 บานนะบานนี้กับบานนี้หน้าต่าง
หากชีวิตที่พอทนไหว จงก้าวไปพร้อมกับความหวัง รวมกำลังใจให้เต็มพลัง อย่าหยุดยั้งแม้จะมืดมน บนถนนของการต่อสู้ ต่างชีวิตก็ต้องดิ้นรน ถึงหมดแรงก็ต้องอดทน ฝ่าลมฝนให้ถึงจุดหมาย หากความฝันนั้นยั พอมี ชีวิตนี้ต้องลุกขึ้นใหม่ ยืนหยัดสู้และกล้าฝ่าไป ฝันยิ่งใหญ่ยังเป็นของเรา ยิ้มสู้ชีวิตลิขิตเองอย่าไปเกรงปัญหาใดๆแม้ปวดร้าวจงสู้ต่อไป ฝันยิ่งใหญ่คงเป็นของเรา หากความฝันนั้นยังพอมี ชีวิตนี้ต้องลุกขึ้นใหม่ ยืนหยัดสู้และกล้าฝ่าไป ฝันยิ่งใหญ่ยังเป็นของเรา ยิ้มสู้ชีวิตลิขิตเองอย่าไปเกรงปัญหาใดๆแม้ปวดร้าวจงสู้ต่อไป ฝันยิ่งใหญ่คงเป็นของเรา หากความฝันนั้นยังพอมี ชีวิตนี้ต้องลุกขึ้นใหม่ ยืนหยัดสู้และกล้าฝ่าไป ฝันยิ่งใหญ่ยังเป็นของเรา ยิ้มสู้ชีวิตลิขิตเองอย่าไปเกรงปัญหาใดๆแม้ปวดร้าวจงก้าวต่อไป ฝันยิ่งใหญ่ยังเป็นของเรา ฝันยิ่งใหญ่จะเป็นของ เรา